Modify Ink. Professional printing and service.
สวัสดีครับ ผมธเนศ Modify Ink นะครับ ก็หายหน้าหายตาไปช่วงหนึ่งนะครับ ไปอีเวนท์ที่เชียงใหม่ แล้วก็มา Modify มาทำตัวเครื่องตัว DFT นะครับ ก็อาจจะเคยผ่านตาแล้วนะครับ เป็นตัว 60 เป็นรุ่นสีดำ2หัวพิมพ์ตัว DX11 นะครับ แต่ว่าวันนี้เราปรับเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ใส่ฟังก์ชันเสริมเข้าไปนะครับ เป็นรุ่นล่าสุดเป็น MD JET 3 นะครับ เป็นรุ่น Auto Clean นะครับ ก็เราใส่ฟังก์ชันทั้งฟังก์ชัน Auto Clean แล้วก็ฟังก์ชันตัวเลื่อนฟิล์มไฟฟ้าเข้าไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ฟังก์ชันที่เราใส่เข้าไปมีอะไรบ้างนะครับ ก็อันดับแรกเลยนะครับ แน่นอน Auto Clean คำว่า Auto Clean ไม่ได้หมายถึงว่าเราตั้งเวลาล้างหัวพิมพ์แล้วตัว clamping ปั๊มมาประกบกันแล้วล้างหัวพิมพ์ไม่ใช่แบบนั้นนะครับ เรามีน้ำยานะครับ แล้วก็มีปั๊มอีก 2 ชุด ปั๊มทำหน้าที่เราตั้งเวลาไว้นะครับ ย้อนหลังไป 3 ชั่วโมง พูดผิดครับเดินหน้าไป 3 ชั่วโมง สมมติว่าเราใช้เครื่องเสร็จตอน 6 โมงเย็น 3 ทุ่มเครื่องจะทำการปล่อยน้ำยาล้างหัวพิมพ์เข้าที่ตัว clamping สีขาวนะครับ แล้วเลยไปอีก 10 วินาที ปั๊มอีกตัวหนึ่งก็ทำหน้าที่ดูดน้ำยาล้างหัวพิมพ์สีขาวออกจากตัวฐาน clamping นะครับ ก็ทำแบบนี้ทุกๆ 3 ชั่วโมง ช่างของ Modify Ink จะไปติดตั้งพร้อมสอนการตั้งค่านะครับ แล้วก็คุยกับลูกค้าอีกทีหนึ่งว่าการใช้งานของลูกค้าเป็นแบบไหนนะครับ จะให้เราตั้ง 3 ชั่วโมง 6 ชั่วโมง ก็สามารถเปลี่ยนค่าได้นะครับ โดยใช้ตัวนี้นะครับเป็นกล่องควบคุม จะเห็นว่าตัวเลขด้านบนนะครับ ถ้านับไปก็เราจะใช้ 5 วินาทีในการปล่อยน้ำยาเข้าตัวฐาน clamping หลังจากนั้นนับไปอีก 10 วินาที ตัวเครื่องก็จะดูดตัวน้ำยาออกจากฐาน clamping วนอยู่อย่างนี้ทุกๆ 3 ชั่วโมงนะครับ อันนี้เป็นค่ามาตรฐานที่เราใส่ไปในกล่องนะครับ เราใช้ไฟเลี้ยงแค่จุดนี้นะครับ ก็ไม่ได้กินไฟมาก เวลาเราใช้งานเราต้องเปิดทิ้งไว้นะครับ ถ้าเราจะตั้งไว้ที่ 3 ชั่วโมง หลังเราเริ่มปิดเครื่อง อันนี้เป็นไฟเข้าเครื่องซึ่งไม่เกี่ยวกัน เพราะฉะนั้นการกินไฟก็แค่ไฟที่ตัดตรงเข้าต่อตรงเข้าไปเลี้ยงตัว control box ตัวนี้เท่านั้นนะครับ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นตัวน้ำยาใส่ตัวล้างหัวพิมพ์นะครับ เป็นแบบสีชมพูอ่อน เป็นล้างแบบอ่อนๆนะครับ ไม่แรงนะครับ แล้วก็ใส่วาล์ว modify ทุกอย่าง แล้วก็ผ่านการทดสอบแล้วนะครับ มีวิธีการใช้งานติดที่ตัวเครื่องนะครับ อันดับที่2นะครับที่เรา modify เข้าไปด้านหลังนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นตัวปล่อยฟิล์มเมื่อกี้ผมเตะสายหลุด จะเป็นตัวปล่อยฟิล์มแบบตัว4หัวพิมพ์ i3200 นะครับ เราจะมีตัว สปริงโหลดแล้วก็มีตัวเซนเซอร์นะครับแล้วก็มีตัวมอเตอร์ปล่อยฟิล์ม แน่นอนถ้าใครเคยดูคลิปตัว i3200 4หัวพิมพ์นะครับความเสถียรในการปล่อยฟิล์มทั้งหมดม้วนนะครับตั้งแต่ต้นฟิล์มกลางฟิล์มแล้วก็ท้ายฟิล์มมีผลมากกับการพิมพ์นะครับการพิมพ์ฟอนต์เล็กๆตัวนี้ก็เช่นกันตัวนี้เราก็ นำจุดเด่นของตัวสีพิมพ์ i3200 มา modify ใส่ตัว DX11 ซึ่งราคาต่างกันแต่ว่าคุณภาพงานพิมพ์ฟอนต์เล็กได้เหมือนกันนะครับ ผมจะเปิดเลื่อนฟิล์มนะครับแล้วก็ให้กล้องจับตัว มอเตอร์ฟิล์มนะครับ นะฮะมันก็จะกระเดื่องแล้วก็มี photo sensor เช็ค แล้วก็ ทำการควบคุมตัวมอเตอร์ปล่อยฟิล์มด้านหลังนะครับ ตัวสปริงโหลดก็จะทำให้ตัวฟิล์ม balance นะครับเข้าเครื่องพิมพ์นะครับ แล้วก็น้ำหนักในการดึงฟิล์มทุกๆหัวฟิล์มต้นฟิล์มท้ายฟิล์มก็จะเท่ากันนะครับ อันนี้ก็ โรงงานจีนส่งเครื่องมาคนไทย modify ครับ มาอีกตัวหนึ่งอันนี้ก็เป็นแท้งที่เราน่าจะเคยผ่านตานะครับเป็นแท้งคู่สำหรับตัวหมึกขาวนะครับ ทำให้การ หมุนหมึกในตัวแท้ง มากกว่าปกตินะครับเพราะใช้ใบพัด2ตัวในการหมุนนะครับ อีกตัวหนึ่งที่ เพิ่งมาใหม่ล่าสุดนะครับก็คือหมึกขาว แล้วก็หมึกสีเป็นของ DX11 นะครับ คือ DX11 กับ i3200 ต่างกันที่การลงหมึกนะครับ i3200 หมึกจะแน่นกว่าอย่างที่เราทราบกันแล้วก็ DX11 จะน้อยกว่าเพราะว่า จำนวนแรงดันการพิมพ์หัวพิมพ์จะน้อยกว่าตัว i3200 นะครับ ตัวนี้ถึงแม้ว่าคุณภาพ6 part เท่ากัน แต่ให้ขาวที่ขาวแน่นพอๆกับ i3200 เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ผมจะพิมพ์ ไฟล์6 part นะครับ เป็นไฟล์ชาร์ตสีนะครับ นี่ก็เหมือนเดิมนะครับไม่ได้คัดอิง ปล่อย อิงทุกช่อง เต็ม 100% นะครับ ถ้าท่านใดเคยเห็นเทสงานนี้จากตัว i3200 นะครับ มาดูสีขาวของเครื่องนี้ครับ ถึงแม้เป็นหัว XP 600 นะครับ แต่การปิดสีแล้วก็การลงขาว ใกล้เคียงกับตัว i3200 นะครับ ด้วยหมึกตัวใหม่นะครับ เป็นสูตรเฉพาะของ DX11 นะครับ หมึกขาวดูเป็นชั้นนะครับ แต่ว่าไม่ได้ปิ้นนะครับ อันนี้ก็ใช้ฟิล์มกลอส ดูนูนขึ้นมานะครับ เหมือนตัว i3200 ที่เห็นผ่านตาบ่อยๆนะครับ ครับก็เป็นคลิปแนะนำเครื่องตัว MD JET รุ่น V3 นะครับ เดี๋ยวเรามีคลิปต่อจากนี้มาเจาะรายละเอียดเรื่องตัว Auto Clean เรื่องตัวเรื่องไฟฟ้ากันอีกทีหนึ่งแล้วก็สุดท้ายเราอาจจะมาทดสอบ ตั้งวิดีโอพิมพ์100 เมตร ระยะยาวว่าหมึกตัวนี้กับ เครื่องรุ่นนี้ครับมีความเสถียรแค่ไหนในการปล่อยฟิล์มนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ